ตื่นเช้า เปิดไข่กันนะครับ อย่าเพิ่งครับ ทุกคนก็ได้เห็นนะ ว่าไหนไม่มึง <laughs> ใช่ครับผมอยู่ในเกมมอดครับ ซึ่งใครอยากเล่นก็ชื่อตามนี้ ซึ่งวันนี้ผมจะเปิดไข่ให้ได้ละโคนทำเป็นเหมือนเกมจริงนะท่านผู้ชมแก้ไปทำเป็นเหมือนจริง ก่อนน่ะ ครับ8ฟองแรก และคูณมาเถอะ ไม่ใช่ทีเผลอนะ บ้าแล้ว คือผมจะกดซับ ให้คนที่ กดซับเท่านั้นนะก็คือเป็นผลไม้ซึ่งผมไม่อยากได้มัน มันคือ ไอ้นี่ ผมไม่อยากได้มัน มันใหญ่เกิน มันรกด้วย5ฟองต่อไป เฮ้ย8ฟอง ไม่ได้ให้มันรู้ไป มี500ไข่ไม่ได้ให้มันรู้ไป เอ้า น้องนกฮูกมาจากไหนอะ หนึ่งนะนกฮูกมันกี่เปอร์เซ็นต์วะ ก็ดูอะมันเป็นของปลอมแน่นอน 1,000,000%มันเหมือนนกฮูกเมื่อกี้เนี่ย แล้วคูณ 1% โอเค แมวนอน จะบอกนะว่า เกลือ เราต้องบูชาแมว แมวเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องบูชาแมว ให้แมวมันกลัว มีสัตว์ เปิด3ฟอง เฮ้ย กูตกใจมาเลย รถไฟแดง ตกใจเลยเมื่อกี้ เครื่องจะเสียงก็รู้แล้ว จัดไปเลยละคุณ กี่นาทีถึงน้องจะไปขโมย48โอเค ต่อ ไข่ต่อไปก็จะเป็นไข่ ไหนวะ ไข่นี้ นั่นดีกว่าว่า ใครมันทำวะ ต่อ ไป ไข่นี้ เป้าหมายหลักของผมก็คือ ตัว 5% เฮ้ย 0.5 ก็ถามว่า 0.5 ไหม เอ้า บินไปไหนนู้น เก็บได้ยัง โอเค ฮะ มึงตัวใหญ่จังวะ ดูดิ ตัวตะกาก มีแต่ตัวกาก ต่อไป เบอร์ดวัน ผีเสื้อ เอ๊ะเดี๋ยวนะวะ ไม่พอให้มันรู้ไป ผีเสื้อกับผึ้งเรนโบว์ก็ได้ จัดไป8ฟองแรก ไม่ท้ามันค้างอยู่วะ โอเคไข่เต็มแล้ว ฟองแรก มึงมาอะไรไงเนี่ย ติดตกอากาศ โอ้ยกูค้าง กูค้าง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  โอ้ เฮ้ย บ้ายังไง เกมบั๊กแน่นอนนะ ออกเข้าใหม่ จะสุ่มต่อแล้วกันแป๊บหนึ่งออกเข้าใหม่ก่อน หวังว่าไข่น่าจะรี ออปตพุสมั้ง อันนี้นะชื่อแบบใครอยากเล่นก็เล่นเลย ชื่อแบบตอนนี้นะ โอเคใครดูไม่ทันก็ย้อนคลิปดูกัน ใครยังไม่เป็นให้แม่ย้อน แต่คนเป็นเด็กอะ เดี๋ยวเชี่ยลืม เมื่อกี้เหมือนลืมอะไรเลย ไม่ลืมมั้ง โอเคนี่ยังเหมือนเดิมอยู่โอ้รอดกูรอด โอเค ต่อ อยู่ไหนอีกแล้วเนี่ย3 ฟอง 5% ไม่งั้นก็ 0.2 อะไรวะ ฮะ มึงมา3ตัวแล้วเนี่ย นี่คืออะไร อ๋อไอ้เหี้ยนี่ อยู่ไหนฮัลโหล โอเค เนี่ยพูดถึงเนี่ยนึกถึงซีรีส์เกม3เลย เนี่ยเศร้ายิ่งผ่านนี่ ใครยังไม่ดูซีรีส์เกมเสาเหรอ ถ้าใครยังไม่ได้ดูซีรีส์เกม3ก็มันจะเศร้ามากเลยนะผมไปให้แค่นี้แหละผมไม่อยากสปอย ขี้เกียจ โอ้อะไรไม่ซับซ้อนเต็มเลย ได้อะไรมาบ้าง เฮ้ย อิหยังเนี่ย อีเวนต์เหรอ โอเคอีเวนต์ โอเคแม่งโดนหลอก คืออะไร ส่วนแรคคูนของเราก็จะไปเข้ามาอีก 9,000 ปี มันแค่นี้บึ้งมองสู่ลินของเราทำไม ไม่ยังโตอีกวะ ไม่แจกให้คนที่ติดตามแล้วกัน ถ้าไม่ติดตาม ก็ตามแล้วแหละ นี่ครับสูตรผมเอาไปใช้ได้นะ สูตรผม อยู่ไหน เร็ว กอดลี่3อ้าว ไม่ปัก เอ้า ปักไม่โดนอ่ะ เนี่ย เกมมันปักอย่างงี้เลยท่านผู้ชม ปักไม่ได้ คือต้องไปปักไกลๆรู้ไหมมันก็ไม่โดน แล้วก็แตงโม3แล้วก็มาสเตอร์อีก3 1 2 3แล้วก็อีกหนึ่งโอเค ทีนี้แหละรอเอ้า อะไรวะ มันใจ ต่อ ตามฟองอะไรยังไม่ได้ แล้วมันจะเอาอะไรไปเหลือ แล้วมันจะเอาอะไรไปเหลือแล้ว เอาอีกแล้ว เฮ้ หนึ่งและคูณ กูเพิ่งสุ่มได้หี ไหนไงอ่ะ พรุ่งนี้ไว้ต่อแล้วกันนะผู้ชม พรุ่งนี้ต่อนะครับบ๊ายบายแค่นี้แหละ